สวัสดีทุกท่านกันด้วยครับพบกับผมเป็นเช่นเคยนะครับกับแฟลชประกายแสง NuTTy ครับเราอยู่ในดีเกม Black Clover M เซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับไม่เจอกันตั้งนานสำหรับเซิร์ฟญี่ปุ่นสายฟรีของผมนะครับผมแล้ววันนี้ครับเห็นนี่ไหมครับตรงที่เมาส์ผมชี้ มิโมซ่าชุดนักเรียนซีซั่น1นะครับมันกลับมาใน Japan ครับ กลับมาเกือบทุกทีมด้วยใน PVP นะครับมันโหดขนาดไหน เราไปดูกันนะครับผมจะเป็นไงเชิญรับชมครับ
Richman Shop โน 1เรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้ววันนี้ Black Clover Mobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้ม ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้สูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมอีกมากมาย สามารถเติมเกมได้ทั้งเว็บและไลน์เติมถูกเติมง่ายเติมไวบริการ 24 ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น
อ่ะเดี๋ยวผมให้ตีให้ดูก่อนนะว่ามันโกงไงนะครับผมเดี๋ยวไปดู skill ในเซิร์ฟไทยกันแต่เดี๋ยวให้ดูก่อนตอนนี้เซิร์ฟญี่ปุ่นเล่นมิโมร่างชุดนักเรียนซีซั่น1เกือบทุกคนเลยเป็นทีมป้องกันนะครับมันโหดยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูผมกด auto ให้ดูนะทีมของเฟโกมืดนะครับแอตตาแดงเอามาการ stun เนาะแล้วก็มีเซเครนะครับแล้วก็ลูเมลนะครับประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดู โหดจัด บอกเลยทรงงานหนักมากมิโมชุดนักเรียนชุดนักเรียนนี่กลายเป็นจะดีกว่าชุดปาร์ตี้แล้วด้วยเนาะการมาของเซตดอกไม้นะครับผม แล้วก็อะไรต่างๆนานาเอาเซเครไป skill 2ก่อนครับตรงนี้เซเครเราใบเฟโกฝั่งตรงข้ามเนาะ เขายิงมาครับ แล้วก็โดนเฟโกเราไปโดนลดเพิ่มโล่ขึ้นมาแล้วตรงนี้ครับถามว่ายืนไหวไหมยืนไหวจาก skill เนโรเนี่ยครับ skill เนโรเนี่ยฮิวขึ้นมาครับฮิว ขึ้นมาอย่าไปอ่าน skill กันว่ามันโกงไง โดน skill ไปตรงนี้มิโมตายมิโมตายอันนี้โอเคอยู่ อันนี้โอเคอยู่ อ่ะ แต่ว่าผมเจอบางตามันไม่ตายครับ มิโมมันไม่ตายนี่ทรมานจัดๆทรมานมาก ทรมานจริงๆเพราะมัน ฮิวทั้งเพื่อนร่วมทีมทั้งทีมแล้วก็ ulti ชุบชีวิตแถมฮิวต่อด้วย นะครับแต่นี้ไหวอันนี้ไหว เฮ้ยอันนี้ไหวเฉยป่ะไปดูต่ออย่าไปดูต่อ อันนี้ไหวอันนี้ไหวเดี๋ยวตีไปเรื่อยๆเดี๋ยวเจอไม่ไหวยังไง ตีไปเรื่อยเดี๋ยวเจอไม่ไหวยังไงอ่ะนี่มิโมอีกแล้วปะมิโมอีกแล้ว นี่ต่อกันเลยนะต่อกันเลยนะนี่มิโมอีกแล้วเอามาดูกัน มาดูกันไหวไม่ไหว ไม่รู้เขาใช้การอะไรเหมือนกัน ไม่รู้เขาใช้การอะไรแต่เซตดอกไม้แน่ๆ เซตดอกไม้แน่ๆ อันนี้ทำคงกระพันให้โดโรธี ใส่ลูเมลครับตรงนี้ลดความคล่องตัวด้วยนะ ทีมนี้จะเสียเปรียบผมตรงที่โดน มีลูเมลโดนลดความคล่องตัวเรื่อยๆก็จะเป็นคงกระพันเรื่อยๆนะครับแล้วโดนกัน stun จากแอตตาอยู่ด้วยนะครับอันนี้จะได้เปรียบอยู่ แต่มิโมของจริงนะ มิโมฮิวขึ้นมาครับฮิวเต็มทุกตัวครับ ลดความคล่องตัวไปเรื่อยๆครับตรงนี้อ่ะแต่ลูเมียของเราได้ ulti อยู่ ก็ยังไปไม่ตุยครับฟิกเกอร์โยมาตุยหมดครับ ตีไปตรงนี้มิโมบอกฮิวชุบชีวิตอีกแล้วครับเซตดอกไม้ครับชุบชีวิตขึ้นมาครับ ตรงนี้ครับ เอาละอ่ะลงไปนอนครับมิโมบอก ตีธรรมดาฮิวขึ้นลงทีมครับ โดนตีเฮ้ยไหวหรือเปล่ามิโมไหวหรือเปล่าเจอเฟโกไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า มา ชุบชีวิตอีกแล้วครับผมชุบชีวิตพร้อมฮิวนะ พร้อมฮิวนะตรงนี้เฟโกมืดโดนครับ ตีไปลงไปนอนอีกแล้วจูเลียสขึ้นมาใหม่ฮิวแล้วสดชื่นนะตรงนี้เอาละครับตรงนี้ต้องไปหวันครับเหลือเซเคตัวเดียวครับ เป็นไงโหดปะ <laughs> ทีมอย่างนี้ไม่ชนะทีมอย่างนี้ได้ไงวะ เป็นไงอันนี้กด auto ไง อันนี้กด auto ทีมป้องกันเป็นไง เอ้ยใช้ได้นะ อย่าไปดู skill กันว่าทำไมมันถึงกลับมาเนาะ เอาล่ะตัดกันมาที่เซิร์ฟไทยครับ เซิร์ฟไทยอ่ะอันนี้คือ มิโม ร่างชุดนักเรียนแต่ว่านี้ผมใส่ นี่ เขาเรียกว่าใส่แฟชั่นใส่แฟชั่น มิโมคือ skill แรกบอกว่าฟื้นฟูพลังชีวิต ได้เพิ่ม SP ที่ต้องใช้การโจมตีประสานและ skill พิเศษเพิ่มแต้ม SP ด้วยเหรอมีโอกาส 45% ถ้าเกิดอัพเต็มเต็มวะ ไม่ใช่ดิฟื้นฟูพลังชีวิต 15 15 โอกาส 45% เท่านั้นอ่ะ skill แรกยังดูเฉยๆ skill แรกดูเฉยๆ skill ที่2ล่ะ ฟื้นฟูพลังชีวิตกับพันธมิตรทั้งหมดเทียบเท่า 140% ของพลังโจมตีเวทของตัวเอง เอาเนโรมากันให้เอาตัวอื่นมากันให้หรือว่าคงกระพันโนเอลมากันให้ เอาเป็นพลังโจมตีเวทล้วนๆนะ ยืดผลระยะเวลา debuff ออกไป1 turn ยืดผลเวลา buff ออกไป1 turn กับพันธมิตรที่กำหนด ผลเลือกใช้ได้ ให้ผล buff ต้านทานความเสียหาย2เลเวล2เพิ่มต้านทานความเสียหาย 25% เนาะฟื้นฟูพลังชีวิตก็จะบวก20บวก20บวก20ไปเรื่อยๆเนาะ ข้อดีของอันเนี้ยคือมันบวกตามพลังโจมตีเวทซึ่งเดี๋ยวนี้เขาใช้ เซตดอกไม้กัน เซตดอกไม้มันจะมีชิ้นเล็กด้วยชิ้นเล็กมันจะบวก MATK นะครับผมก็เอามา combo กันนี้ได้ ต่อมา ulti ก็จะมีฟื้นฟูพลังชีวิตกับพลังพันธมิตรทั้งหมด 205% ของพลังโจมตีเวทแล้วก็บวกไปด้วยตามเปอร์เซ็นต์ของเลเวลนะครับผม แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันเลเวล2กับพันธมิตรทั้งหมดด้วยเพิ่มพลังป้องกัน 140% แล้วก็ชุบชีวิตด้วยนะครับผม ชุบชีวิตนี่ก็ค่อนข้างดีเพราะว่า combo กับเซตดอกไม้ได้เซตดอกไม้มันดียังไงเดี๋ยวพาไปดูนะครับผม โจมตีประสานนะครับโจมตีประสานเพิ่มพลังโจมตีเลเวล5เพิ่มพลังโจมตี 100% นะครับเพิ่ม SP นะครับโอกาส 50% ก็เพิ่มไป 60 70 80 นะครับ อัตรา 80% เมื่ออัพเต็มนะครับ SP บวก1เลยเอาเรื่องนะครับผมใส่การ์ดอะไรนี้ไม่รู้จริงๆนะครับขอบคุณสำหรับ donate นะครับคุณกัน
กันโดเนท 10 บาท ตัวไรล้างใบตั้งแต่ต้นเกมของแม่มดบ้างครับ
ตัวอะไรล้างใบตั้งแต่ต้นเกมผมไม่หมดบ้างการ์ดล้างใบครับ มีอยู่อย่างเดียวครับต้นเกม ต้องเป็นเนโร คอยประสานครับ passive ลดความเสี่ยงที่รับ2ดาวเนาะ 10% แล้วก็เมื่อโจมตีให้ผล buff เพิ่ม SP 1 ด้วย สำหรับ5ดาวเนาะ เลเวล125ปิดกั้นการยั่วยุเอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่ นะครับเลเวล125ต่อมานี้ skill เฉพาะติดตัว ฟื้นฟูพลังชีวิต 50% ของพันธมิตรเมื่อชุบชีวิตขึ้นมาด้วย skill พิเศษ ก็ฮิว ทั้งทีม พันธมิตร ตึง ตึงนะครับมิโมตัวนี้ตึงต่อมาไปดูเซตดอกไม้ครับ เซตดอกไม้ที่มันกลับมาได้เพราะเซตดอกไม้ด้วยแหละแล้วก็เนโรนะครับ พจนานุกรมนะครับแล้วก็ มาที่อุปกรณ์เนาะ อุปกรณ์ แล้วก็ LR มันอยู่ไหนวะ น่าจะอยู่ข้างล่าง นี่เซตดอกไม้ เซตดอกไม้นะครับทำอะไรได้ถ้าใส่2อันหากผู้สวมใส่เป็น healer ให้ผล buff เพิ่มความคล่องตัว 10% กับผู้สวมใส่เมื่อพันธมิตรเสียชีวิต อันนี้เฉยๆแต่ที่โหดจริงๆคือ4เซตครับ คือใส่ครบเซตเนี่ยมันจะมีชิ้นเล็กที่เพิ่ม MATK ด้วย แล้วก็ชิ้นเพิ่ม HP กับ ชิ้นเพิ่มป้องกันเนาะแล้วก็ MATK ด้วยเพราะฉะนั้นมันได้ MATK มาอยู่แล้วนะครับผม4เซต หากผู้สวมใส่เป็น healer ให้ผล buff เพิ่มความคล่องตัว 50% 50% นะคือรัดเธอเลยนะครับและ P บวก4กับผู้สวมใส่เมื่อพันธมิตรเสียชีวิตถ้าเกิดอย่างตะกี้นี้ที่ให้ดูตัวอย่างนะครับจูเลียตุย มิโม ได้เร่ง เพิ่มขึ้นมาเป็นตัวแรก
กันโดเนท10 บาทไม่มีเนโรครับ
ไม่มีเนโรครับ การ์ดล้างใบครับ การ์ดล้างใบครับโทษทีพอดีอัดคลิปอยู่นะครับผม อันนี้อัดคลิปผ่านไลฟ์นะครับโทษทีนะ ก็เพิ่ม SP 4ด้วยก็คือได้ชุบชีวิตแน่นอนเพราะว่า ได้ผล SP เพิ่มขึ้นมาเต็มหลอดอะเต็มเหนียวนะฮะแล้วตัวมันมี skill เพิ่ม SP อยู่แล้วด้วยนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าชุบรัวๆแล้วก็ฮิวรัวๆก็เลยเป็นที่มาว่าทำไม มิโมซ่า คือนักเรียนกลับมาติด meta อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่จัด tier ไปมิโมซ่าของผม จัด tier ไม่ B ก็ C มั้งถ้าจำไม่ผิด แต่ตอนนี้มันกลับมาแล้วครับ น่าจะเป็น A หรือไม่ก็ S เลยแหละนะครับผมเผลอๆเลยมิโมชุดปาร์ตี้นี้ด้วย นะครับค่อนข้างดีแต่มิโมชุดปาร์ตี้เนี่ยมันยังดีอยู่ตรงที่การ์ดประจำตัวเนาะการ์ดประจำตัวก็ค่อนข้างดี แต่มิโมตัวนี้ไม่แน่ใจจริงๆว่าใส่การ์ดประจำตัวอะไร
治療は私に任
ใส่การ์ดอะไรเดี๋ยวไปดูการ์ดประจำตัวดิ ถ้าเป็นการ์ดประจำตัว หน้า skill แต่คิดว่าไม่น่าใช่น่าจะเป็นการ์ดล้างใบหรืออะไรสักอย่าง น่าจะเป็นการล้างใบ ถ้าเป็นมิโมนี้ ให้ผลของ skill 2เนอะให้ผลเพิ่มความต้านทาน โอเค อ๋อให้ผลต้านทานอันนี้เป็นส่วนของการ์ดเหรอ แล้วก็โอกาส 20% ล้าง debuff 1ชนิดออกจาก พันธมิตรทั้งหมดไม่ใช่ skill 2เอาเรื่อง อัพเต็มก็ 70% อ่ะไม่ใช่ 100% ด้วย น่าจะใช้การล้างใบว่ะ มันมีการยั่วยุอีกตัวไม่มี คนเลยกลับมาเล่น ใช่อันนี้มันกันมันล้างยั่วยุได้มันกันยั่วยุได้ ค่อนข้างดี ก็ได้ชุบอยู่แล้วการันตีได้ชุบ การันตีได้ชุบถ้าไม่โดน stun มันดูใน PP ได้เหรอ เอาเรื่องไหนดูหน่อยนะ แต่ว่า มันเป็นญี่ปุ่นไงจะรู้ไหมเนี่ย จะแปลออกไหมเนี่ยกดให้ดูกดตีให้ดู กดดูได้เหรอ เจแปนดูออกไหมอ่ะ นี่เหรอ ดูยังไงอ่ะดูนี่เหรอ อันนี้ป่ะ แล้วมันคือการ์ดอะไรอ่ะใครจะไปรู้อ่ะ หรือว่าใช่ การ์ดประจำตัว
กันโดเนท10บาทดูการ์ดล้างใบ้หน่อยครับ
ครับ การล้างใบผ่านคลิปนี้เลยเหรอเดี๋ยวลงคลิปก่อนนะ แล้วกดให้ดูนะครับผมโอเคตัดคลิปเลยกันนะครับผมเดี๋ยวไปตอบคุณกันก่อนอุตส่าห์ donate มาให้นะครับผม การ์ดกิวเหรออ๋อการ์ดกิวเหรอ การ์ดกิวเหรอ นี่ไม่รู้อ่ะไอ้กดให้ดูแล้วกันเผื่อเอาไปแปล กดให้ดูแล้วกันเผื่อเอาไปแปลกันนะครับผม โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบยังไงกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมจริงแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ